สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านนะครับอยู่กับผมจ๊อชฟันธงนะครับซึ่งฟุตบอลในค่ำคืนวันอังคารนี้นะครับก็จะมีอยู่ 7 คู่เช่นเดิมนะครับทั้ง 7 คู่นี้เนี่ยเราก็จะอยู่กันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบคัดเลือกรอบแบ่งกลุ่มนะครับซึ่งทั้งหมดทั้ง 7 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและสำหรับผลฟุตบอลวันที่หน้าคลิปเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ที่ใต้คอมเมนต์และถ้าท่านใดนะครับสนใจรับทัศนะนอกเหนือจาก 7 คู่ในวันนี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามที่ผมได้เลยนะครับที่ไลน์ที่ขึ้นโชว์อยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกในกลุ่ม H นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างชัคตาร์ โดเนตจากยูเครนนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของบาร์เซโลนาจากสเปนนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามโฟกสปาร์คสตาดิโอนจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืน 45 นะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนในกลุ่มนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับชัคตาร์ โดเนตอยู่อันดับที่3นะฮะแข่งไปแล้ว3นัดชนะ1แล้วก็แพ้ไป2เกมยิงได้5เสียไป7ประตูมีอยู่3คะแนนส่วนฝั่งบาร์เซโลนาอยู่อันดับที่1นำจ่าฝูงของกลุ่มนี้นะครับแข่งไปแล้ว3นัดชนะไป3เกมรวดยิงได้8เสียไป1ประตูมีอยู่9คะแนนเต็มนะครับและเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านชัคตาร์ โดเนตวันนี้คาดว่าชัคตาร์จะมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับแนวรับก็จะมีไมโครามัตเวียนโกจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์ตัวรับครับคาดว่าจะใช้ตาลาสสเตปาเนนโกนะครับแล้วก็มิดฟิลด์ขับเคลื่อนเกมในแดนกลางวันนี้คาดว่าจะเป็นอาเตมบอนดาเรนโกจะขึ้นเกมร่วมกับจอร์จี้ซูดาคอฟนะครับหน้าเป้าวันนี้ก็จะวางดานิโลซิการจะลงลาดตะข่ายในวันนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับบาร์เซโลนาวันนี้คาดว่าบาร์ซ่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีอินิโกมาติเนสจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนก็จะมีเฟอร์มินโลเปสกาบี้แล้วก็อีกคายกุดูกัน3ลูกนี้คาดว่าจะเป็นเฟรันตอเรสโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้แล้วก็ชอเฟลิกนะครับจากภาพรวมของ line up ก็จะเห็นได้ชัดว่าวันนี้เลวันดอฟสกี้กลับมาจำการในแดนหน้าหรือว่าได้สตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้งหลังจากที่เลวันได้พักยาวไปในช่วงก่อนหน้านี้นะครับก็ทำให้เกมรุกของบาร์เซโลนาก็กลับมามีความโหดอีกครั้งหนึ่งนะครับและภาพรวมของฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าภาพรวมของฟอร์มการเล่นนี้เนี่ยฝั่งชัคตาร์เจ้าบ้านก็ค่อนข้างจะดูดีนะครับจาก 5 เกมหลังสุดนี้เนี่ยชัคตาร์สามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 4 เกมแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนะแล้วก็การทำเงินของชัคตาร์จาก 4 เกมนะครับทำเงินไปถึง 4 เกมด้วยส่วนฝั่งบาร์เซโลนาฟอร์มก็ดีไม่แพ้กันนะครับบาร์ซ่านะฮะชนะได้3เสมอ1แล้วก็แพ้ไปที่ 1 เกมแต่ว่าการทำเงินของบาร์ซ่าเนี่ยทำเงินได้เพียงแค่เกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุดเพียงเท่านั้นเองนะครับและ head to head คู่นี้เจอกันทีไรก็จะเป็นบาร์เซโลนาทำผลงานได้ดีกว่าโดยที่ชัคตาร์เก็บชัยชนะไปได้1นัดเสมอกัน1นัดแล้วก็เป็นฝั่งบาร์ซ่าเก็บชัยชนะไปได้3นัดเป็น3นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับบาร์เซโลนาเอาชนะชัคตาร์โดเนตได้ทั้ง3เกมรวดเลยแต่จากราคาคู่นี้ที่เปิดมานะครับเป็นบาร์เซโลนาแรกเริ่มเดิมทีดูเหมือนว่าจะเป็นบาร์ซ่าต่อที่ราคาลูกครบครึ่งตอนนี้ราคาไหลไปที่บาร์เซโลนาต่อที่ราคาลูกครึ่งครบ2ราคาก็ไหลค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะราคาหน้าตอนนี้นะครับราคาก็ไหลไปที่ทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาต่อที่ราคาลูกครึ่งครบ2นะถ้าเราไปต่อฝั่งชัคตาร์โดเนตราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.95 ถ้าเราไปลองฝั่งบาร์เซโลนาราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.94 นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีม ถ้ามองถึงราคาเนี่ยผมก็มองว่าราคาก็ไม่แปลกนะที่ราคาจะแรงเนื่องจากบาร์เซโลนาช่วงหลังก็ผลงานค่อนข้างจะดูดี แต่อย่าลืมครับว่าชัคตาเองก็ผลงานดีไม่แพ้กัน แต่ว่าชัคตาก็จะมีจุดอ่อนก็ตรงที่ในรายการฟุตบอลยุโรปนี้นะครับชัคตาร์โดเนตก็เรียกได้ว่ามีผลงานไม่ค่อยจะสู้ดี ส่วนใหญ่แล้วเกมที่ผลของชัคตาจะดูดีก็จะเป็นเกมที่ชัคตาได้เล่นในบอลลีกในประเทศนะครับแต่ถึงนะครับช่วงหลังเนี่ยก็บาร์ซ่าถึงแม้ว่าจะมีฟอร์มดีแต่ว่าภาพรวมฟอร์มของบาร์เซโลนาก็ยังไม่ค่อยดุดันสักเท่าไหร่ฉะนั้นเกมนี้ผมมองว่าจากราคาที่เปิดมาเป็นบาร์เซโลนาต่อที่ราคาลูกครึ่งกับ2ผมมองว่าราคานี้ก็ค่อนข้างจะแรงไปหน่อย ผมยังมองว่าทีมเยือนอย่างบาร์ซ่านะจะบุกมาเก็บ 3 แต้มได้ แต่ว่าจะเป็นการมาบุกเก็บ 3 แต้มแบบชนะไม่ขาด ฉะนั้นคู่นี้ถ้าจะเลือกทำกำไรผมขอเลือกลองไปที่เจ้าบ้านอย่างชัคตาร์โดเนตคาดว่าวันนี้ชัคตาร์โดเนตจะแพ้ไม่ขาดฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 2 นะครับ ไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มในกลุ่ม F นะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามซิกแนลเอดูนาพาร์คจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืน 45 นะครับ เรามาดูผลงานในกลุ่มนี้กันหน่อยนะครับ ก็ฝั่งเจ้าบ้านครับดอร์ทมุนด์นะครับอยู่อันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 3 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 1 เสียไป 2 ประตูมีอยู่ 4 คะแนนนะครับส่วนฝั่งนิวคาสเซิลอยู่อันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 3 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 4 เสียไป 2 ประตูมีอยู่ 4 คะแนนเท่ากันนะครับและความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์วันนี้ดอร์ทมุนด์ก็จะขาดตัวหลักอย่างเอมเรชานนะมิดฟิลด์ตัวเก่าที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกับยูเลียนดูรันวิลนะครับก็ยังคงไม่มีชื่อในเกมวันนี้ โดยที่วันนี้ครับคาดว่าดอร์ทมุนด์จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรับก็จะเป็นแมตต์ฮุมเมลจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางครับก็จะเป็นเฟลิกซ์เนมันชาเจาะเล่นกลางคู่กับมาเซลซิบิเซอร์โดยที่ 3 ในโลกวันนี้คาดว่าจะเป็นจูเลียนบันมาโกลอยส์แล้วก็โดนเยลมาเล่นหน้าเป้าก็จะวางนิคลาสฟูคุกจะลงล่าตาข่ายในวันนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับนิวคาสเซิลความพร้อมในวันนี้นะครับนิวคาสเซิลจะไม่มีชื่อของฮาวิบานอเล็กซานเดอร์เอซักเอเลียตแอนเดอร์สันสเวนบอตมันแจ็คอบเมอร์ฟี่แล้วก็แมตต์ทาร์เก็ตนะครับซึ่งในวันนี้ก็ยังคงไม่มีชื่อของซันโดโตโนรีมิดฟิลด์ห้องเครื่องชาวอิตาลีนะก็ยังคงโดนแบนอยู่ 10 เดือนนะครับซึ่งวันนี้ครับคาดว่าเอ็ดดี้ฮาวกุนซือของทีมก็จะวางระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีไฟเบนชาจากกุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนก็จะมีชอนลองสตาฟบรูโน่กิมาลัสแล้วก็เจออลินตัน3ในลูกนี้คาดว่าจะเป็นมิเกลอันเมรอนคัลลัมวิลสันและก็แอนโทนีกอร์ดอนนะครับซึ่งจาก line-up ในชุดนี้ผมมองว่าฝั่งนิวคาสเซิลน่าสนใจมากกว่า เนื่องจากเกมรุกของนิวคาสเซิลเนี่ยก็จะเป็นผู้เล่นที่ปราดเปรียวทั้งหมดเลย มาเจอกับเกมรับของฝั่งดอร์ทมุนด์นะที่ค่อนข้างจะมีอายุแล้วก็ค่อนข้างจะเชื่องช้า บวกกับเกมรุกของดอร์ทมุนด์นะครับผู้เล่นก็ถือว่ามีความเก๋าแต่อย่างที่บอกครับเป็นผู้เล่นที่มีอายุก็ speed หรือว่าจังหวะเนี่ยก็คาดการณ์ว่าน่าจะช้ากว่าผู้เล่นของนิวคาสเซิลที่มีทั้งความปราดเปรียวดุดันแล้วก็นิวคาสเซิลชุดนี้ครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่ค่อนข้างจะมีทีมเวิร์กที่ดูดีเลยทีเดียวนะครับซึ่งจากภาพรวมของฟอร์มการเล่นจะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้ง 2 ทีมฟอร์มไม่ต่างกันนะดอร์ทมุนด์ครับจาก 5 เกมหลังสุดฟอร์มก็ชนะมา 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับซึ่งการทำเงินของดอร์ทมุนด์จาก 5 เกมมีทำเงินไปเพียงแค่เกมเดียวนะส่วนฝั่งนิวคาสเซิลนะครับฟอร์ม5นัดหลังสุดก็ชนะไป 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับ โดยที่การทำเงินของนิวคาสเซิลก็มีอยู่ 3 เกมจาก 5 เกมหลังสุด บวกกับ head to head ครับคู่นี้ก็เจอกันครั้งเดียวก็เป็นเกมที่แล้วเป็นนิวคาสเซิลนะ เปิดบ้านแพ้กับดอร์ทมุนด์เป็น 1-0 เรียกได้ว่านิวคาสเซิลก็แพ้คาบ้านไปก่อนแล้วนะครับฉะนั้นครับเกมนี้จากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาผมมองว่าเกมนี้เนี่ยดีกรีของนิวคาสเซิลก็ยังคงดูดีกว่า ซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ราคาเสมอ ถ้าเราไปวางฝั่งดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.95 ถ้าเราไปวางฝั่งนิวคาสเซิลราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.94 ก็อย่างที่ทราบนะครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็น 2 ทีมที่ค่อนข้างจะสูสี แต่เกมล่าสุดนะครับต้องยอมรับว่าทั้ง 2 ทีมผิดฟอร์ม แล้วก็เป็นทั้ง 2 ทีมเจอทีมใหญ่มาทั้งคู่นะ ดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านเจอทีมแกร่งอย่างบาเยิร์นแล้วก็เป็นดอร์ทมุนด์แพ้คาบ้านไปถึง 4-0 เรียกได้ว่าเกมนี้ดอร์ทมุนด์สู้ไม่ได้เลย ส่วนฝั่งนิวคาสเซิลนะครับเกมที่แล้วหรือว่าเกมนัดล่าสุดก็เจอกับอาร์เซนอลเป็นเกมที่นิวคาสเซิลเปิดบ้านเปิดถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คเอาชนะอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์1-0 เรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยนิวคาสเซิลก็ถือว่าเล่นกันได้อย่างดี บวกกับทุกๆตำแหน่งของนิวคาสเซิลก็เล่นได้ตามแผนเล่นได้ตามเป้านะครับถึงแม้ว่าลูกประตูชัยเนี่ยก็จะค่อนข้างมีปัญหาอยู่ แต่จากราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นราคาเสมอส่วนตัวผมมองว่าทีเด็ดที่ขาดของฝั่งนิวคาสเซิลน่าสนใจมากกว่าเนื่องจากเกมรุกของนิวคาสเซิลอย่างที่บอกครับเป็นผู้เล่นที่มีความปราดเปรียวแล้วก็คล่องตัวสูง เทียบกับฝั่งเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์ที่มีผู้เล่นที่เป็นเกมรับก็ค่อนข้างจะมีอายุนะ ผมมองว่าตรงเนี้ยถือว่าเป็นความแตกต่าง และคาดว่าด้วยความสดของนิวคาสเซิลนี่แหละฮะเกมนี้คาดว่านิวคาสเซิลจะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่สาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะบุกมาล้างแค้นไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับ ไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มในกลุ่ม H นะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่าง FC ปอร์โตจากโปรตุเกสนะครับ จะเป็นบ้านต้อนรับการมาเยือนของรอยัลอันเวิร์ปจากเบลเยียมนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอโดโดเกรานะครับ จะเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ เรามาดูผลงานในกลุ่มนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับปอร์โตอยู่อันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 3 นัดชนะ 2 แพ้ไป 1 เกม ยิงได้ 7 เสียไป 3 ประตูมีอยู่ 6 คะแนนนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับรอยัลอันเวิร์ปอยู่อันดับที่ 4 แข่งไปแล้ว 3 นัดแพ้ไป 3 เกมรวดยิงได้ 3 เสียไป 12 ประตูยังไม่มีคะแนนนะครับ ซึ่งจากภาพรวมของฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมนะครับก็ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของปอร์โต้นะชนะไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ปอร์โต้เปิดบ้านแพ้กับเอสโตริลไปด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของปอร์โต้ในรอบเกมปอร์โต้พาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 40%นะครับส่วนฝั่งรอยัลอันเวิร์ปฟอร์ม 5 นัดหลังสุดอันเวิร์ปชนะไป 2 แล้วก็แพ้ไปที่ 3 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อันเวิร์ปนะครับเปิดบ้านเอาชนะลาซิงเก่งไปได้ด้วยสกอร์3-2 ผลประกอบการของอันเวิร์ปในรอบ 5 เกมอันเวิร์ปพาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40%นะครับซึ่งคู่นี้ก็ต้องยอมรับว่าทั้ง 2 ทีมนะครับฟอร์มต่างกันเยอะเลยนะปอร์โต้เนี่ยไปสะดุดเกมที่แล้วนะครับจากการแพ้ในบ้านให้กับเอสโตริลส่วนฝั่งรอยัลอันเวิร์ปก็ 2 เกมเนี่ยชนะมา 2 เกมติดต่อกันแล้ว แต่ด้วยเกมที่แล้วที่ทั้ง 2 ทีมได้เคยเจอกันเป็นปอร์โต้นะบุกไปเอาชนะรอยัลอันเวิร์ปได้ 4-1 เกมนี้ก็บ่งบอกถึงคุณภาพของทีม ด้วยความที่ปอร์โต้ดูเหนือกว่ารอยัลอันเวิร์ปไปอย่างมาก บวกกับแรงจูงใจในวันนี้นะครับปอร์โต้เองก็ต้องการ 3 แต้มเพื่อที่จะไล่จี้บาร์เซโลนาเรียกได้ว่าเกาะชิดแนบสนิทกันเลยทีเดียว ซึ่งถ้าเกมนี้บาร์ซ่าไม่ชนะก็เป็นโอกาสของปอร์โต้นะที่จะได้ตีตื้นนะครับและกลับกลายเป็นรอยัลอันเวิร์ปที่อยู่อันดับที่ 4 ผ่านไป 3 เกมแพ้ไปถึง 3 เกมรวดนะ 3 เกมของรอยัลอันเวิร์ป ในรายการนี้นะครับโดนยิงไปถึง 12 ลูกเรียกได้ว่าเกมรับของรอยัลเว็บก็ถือว่าค่อนข้างจะมีปัญหาจริงและเดี๋ยวราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านปอโต้ต่อที่ราคาลูกครึ่งราคาหน้าตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่ปอโต้ต่อที่ราคาลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งปอโต้ราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.83 นะครับถ้าเราไปลองฝั่งรอยัลเว็บราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.06 ก็แน่นอนครับจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาผมมองว่าวันนี้ภาษีของฝั่งปอโต้ดูดีกว่าและคาดว่าวันนี้ครับปอโต้จะเปิดบ้านย้ำแค้นรอยัลเว็บได้อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากอันเว็บเกมที่แล้วก็แพ้ไปถึง 4-1 เกมนี้ผมมองว่าอันเว็บรอดยากฉะนั้นจากกำแพงที่ตั้งไว้ปอโต้จำเป็นต้องยิง 2 เม็ดถึงจะได้กินเต็มคู่นี้ผมขอไปลุ้นเม็ดที่ 2 กับปอโต้ดีกว่าซึ่งผมมองว่าปอโต้เองมีดีพอนะฮะที่จะยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มในกลุ่ม E ก็จะเป็นคู่ระหว่างอินซีฟ้าขาวลาซิโอจากอิตาลีนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฟเยนูร์ดจากฮอลแลนด์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกณกรุงโรมจะเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับเรามาดูผลงานของทั้ง 2 ทีมในกลุ่มนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับลาซิโอนะครับอยู่อันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 3 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 4 เสียไป 5 ประตูมีอยู่ 4 คะแนนเฟเยนูร์ดครับอยู่อันดับที่ 1 แข่งไปแล้ว 3 นัดชนะ 2 แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 7 เสียไป 4 ประตูมีอยู่ 6 คะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันคู่นี้เคยเจอกันอยู่ 3 ครั้งนะครับก็เป็นลาซิโอเอาชนะไปได้ 1 ครั้งแล้วก็เป็นเฟเยนูร์ดเอาชนะไปได้ 2 ครั้งฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับลาซิโอเก็บชัยชนะไปได้ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลาซิโอนะครับแพ้กับโบโลญญาไปด้วยสกอร์1-0ผลประกอบการของลาซิโอในรอบ5เกมลาซิโอผ่านเงินไป 3 เกมพาลบไป 2 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60%นะครับส่วนฝั่งเฟเยนูร์ดฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเฟเยนูร์ดชนะไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เฟเยนูร์ดนะครับบุกไปเอาชนะวักไว้ไปได้ด้วยสกอร์2-0ผลประกอบการของเฟเยนูร์ดในรอบ5เกมเฟเยนูร์ดพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60%นะครับซึ่งราคาคู่นี้ก็เปิดไปที่ราคาเสมอ ราคาหน้าตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ราคาเสมอ ถ้าเราไปวางฝั่งลาซิโอเจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.87 นะครับถ้าเราไปวางฝั่งเฟเยนูร์ดราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.02 นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีม ถ้ามองถึงผลงานในกลุ่มนี้จะเห็นได้ชัดว่าเฟเยนูร์ดถือว่ามาดีนะหลังจากที่เฟเยนูร์ดทีมเยือนนะครับอยู่จ่าฝูงอยู่อันดับที่ 1 แข่งไปแล้ว 3 นัดเนี่ยชนะที่ 2 ก็แพ้ไป 1 เกมนะเก็บมาได้ 6 คะแนนส่วนฝั่งลาซิโอเนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะมีอยู่ 4 คะแนนเพียงเท่านั้นซึ่งในกลุ่มนี้นะครับผมก็ยังมองว่าโอกาสยังเปิดกว้างอยู่ใน 3 ทีมนี้นะครับแต่ว่า head to head ครับ3นัดหลังสุดเนี่ยเป็นเฟเยนูร์ดสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 2 นัดแล้วก็เป็น 2 เกมหลังสุดที่เฟเยนูร์ดเอาชนะเหนือลาซิโอได้ด้วยบวกกับฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับภาพรวมเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าเฟเยนูร์ดฟอร์มนิ่งกว่าเยอะถึงแม้ว่าเฟเยนูร์ดนะจะมีเกมแพ้ไปบ้างแต่ว่าเกมก่อนหน้านั้นแล้วก็เกมล่าสุดเฟเยนูร์ดสามารถเก็บชัยชนะได้อย่างสม่ำเสมอถึงตรงนี้ผมก็ยังมองว่าฝั่งเฟเยนูร์ดเนี่ยน่าสนใจมากกว่าซึ่งจากราคาตรงนี้เป็นราคาเสมอและเกมนี้ผมก็อ่านว่ามีโอกาสสูงมากนะที่อาจจะไปออกที่หน้าเสมอแต่ถ้าเราจะมองหาผู้ชนะใน 90 นาทีผมมองว่าทีมเยือนอย่างเฟเยนูร์ดที่มีทีมที่ขาดมากกว่าผมอ่านว่าวันนี้เฟเยนูร์ดมีดีพอนะฮะที่จะบุกมาเก็บชัยชนะไปได้ฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เฟเยนูร์ดจะบุกมาเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับ ไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มของกลุ่ม E นะครับจะเป็นคู่ระหว่างตราหมีแอตเลติโกมาดริดจากสเปนนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซลติกจากสกอตแลนด์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามซิบิตัสเมโทรโปลิตาโนจะเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับเรามาดูผลงานในกลุ่มนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับแอตเลติโกมาดริดอยู่อันดับที่ 2 แข่งไปแล้ว 3 นัดนะฮะชนะ 1 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครยิงได้ 6 เสียไป 5 ประตูมีอยู่ 5 คะแนนส่วนฝั่งเซลติกรั้งอันดับที่ 4 แข่งไปแล้ว 3 นัดนะฮะเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 2 เกมยิงได้ 3 เสียไป 6 ประตูมีอยู่ 1 คะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกัน 3 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเป็นแอตมาดริดนะเอาชนะไปได้ 2 นัด แล้วก็เสมอกันไป 1 นัด โดยที่ในรอบ 3 เกมหลังสุดนี้ฝั่งเซลติกไม่เคยเอาชนะแอตมาดริดเลยนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการแอตมาดริดเก็บชัยชนะไปได้ 3 เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แอตมาดริดพลาดท่าแพ้กับลาสปามัสไปด้วยสกอร์2-1 ผลประกอบการของแอตมาดริดในรอบ 5 เกมแอตมาดริดพาดำเนินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 40%นะครับส่วนฝั่งเซลติกฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเซลติกชนะไป 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกมโดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้เซลติกไม่เคยแพ้ใครนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซลติกบุกไปเอาชนะลอสเคาน์ตี้มาได้ด้วยสกอร์3-0 ผลประกอบการของเซลติกในรอบ 5 เกมเซลติกพาดำเนินไป 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างแอตเลติโกมาดริดต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งราคาก็ค่อนข้างจะแข่งเอาเรื่องเลยนะราคาณตอนนี้นะครับราคายังอยู่ที่แอตมาดริดต่อที่ราคาลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งแอตมาดริดราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.93 ถ้าเราไปลองฝั่งเซลติกราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.96 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงผลงานในกลุ่มนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งเซลติกนะครับผลงานย่ำแย่นะเซลติกผ่านไป 3 เกมไม่เคยชนะใครเลยนะครับเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 2 เกมเก็บมาได้ 1 คะแนนนะครับเกมรับจาก 3 เกมเซลติกเสียไปที่ 6 ประตูเทียบกับฝั่งแอตมาดริดนะครับถึงแม้ว่าจะไม่นำเป็นจ่าฝูงนะตอนนี้แต่ว่าแอตมาดริดก็ผลงานยังอยู่บนเส้นทางที่มีโอกาสคว้าแชมป์กลุ่มอยู่เนื่องจากแอตมาดริดมีคะแนนตามหลังเฟเยนูร์ดอยู่ที่ 1 คะแนนเพียงนั้นแอตมาดริดครับแข่งไปแล้ว 3 เกมเนี่ยชนะ 1 แล้วก็เสมอไป 2 ยังไม่แพ้ใครนะถือว่าผลงานของแอตมาดริดก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยบวกกับฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาแอตมาดริดก็มีเกมที่พลาดท่าเกมเดียวคือเกมล่าสุดเป็นเกมที่พลาดท่าแพ้กับลาสปามัสมาในบอลลาลิก้าสเปนนะครับส่วนฝั่งเซลติกก็ผลงานในลีกถือว่าค่อนข้างจะดีเยี่ยมนะจาก 5 เกมหลังสุดเนี่ยเซลติกไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับแล้วก็เป็นผลงานในเกมที่แล้วนะเป็นเซลติกเปิดบ้านเสมอกับแอตมาดริดไปที่สกอร์2-2 ก็เรียกได้ว่าเกมนั้นเนี่ยเซลติกยันอยู่แต่เกมนี้ครับต้องบอกก่อนเลยว่าเกมนี้เซลติกต้องมาเยือนทีมของแอตมาดริดผมมองว่าวันนี้ทีมเยือนอย่างเซลติกรอดยากเนื่องจากขุมกำลังของแอตมาดริดชุดนี้ถือว่ากำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มกันเลยเดียวถึงแม้ว่าเกมล่าสุดจะพลาดท่ามาเกมนี้ครับแอตมาดริดคาดว่าน่าจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับแนวรับก็จะมีอักเซลวิเซลจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนวันนี้ก็จะมีซาอูนิเกตโกเก้แล้วก็มาโกสยูเรนเต้ส่วนคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นอันวาโลโมราต้าจะเล่นหน้าคู่กับอองตวนกิสมันส่วนฝั่งทีมเยือนครับเซลติกคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีเลียมสเกลจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนนี้ก็คาดว่าจะใช้เดวิดเทิร์นบุลคัลลัมแม็กเกเกอร์แล้วก็แมตต์โอเลลี่นะครับโดยที่3แนวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นลุยส์ปาลมาเคียวโกะฟูรุฮาชิแล้วก็ไดเซนมาเอดะนะครับอย่างที่บอกครับกำแพงคู่นี้ตั้งไว้ที่ฝั่งเจ้าบ้านแอตมาดริดต่อที่ราคาลูกครึ่งส่วนตัวผมก็ยังมองว่า ราคาลูกครึ่งนี้เนี่ยฝั่งแอตมาดริดก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะเนื่องจากแอตมาดริดเล่นในบ้านในฤดูกาลนี้ ถือว่าผลงานค่อนข้างจะยอดเยี่ยมฉันครับจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาเป็นแอตมาดริดต้องยิง 2 เม็ดถึงจะได้กินเต็มเกมนี้ผมขอเลือกไปลุ้นกับฝั่งเจ้าบ้านอย่างแอตมาดริดคาดว่าวันนี้แอตมาดริดนะครับจะเปิดบ้านเก็บ 3 แต้มไปได้ และจะเปิดบ้านยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 6 นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มในกลุ่ม G นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จากประเทศอังกฤษนะครับจะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของยังบอยจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียมจะเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับเรามาดูผลงานในกลุ่มนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับแมนซิตี้อยู่อันดับที่ 1 แข่งไปแล้ว 3 นัดชนะมา 3 เกมรวดยิงได้ 9 เสียไป 3 ประตูมีอยู่ 9 คะแนนนะครับส่วนฝั่งยังบอยอยู่อันดับที่ 3 แข่งไปแล้ว 3 นัดยังไม่ชนะใครเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 2 เกมยิงได้ 4 เสียไป 8 ประตูมีอยู่ 1 คะแนนสถิติ head to head ครับคู่นี้ก็เจอกันเมื่อนัดที่แล้วนะเป็นฝั่งยังบอยเปิดบ้านแพ้กับแมนซิตี้ไปด้วยสกอร์1-3 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับแมนซิตี้เก็บชัยชนะไปได้ 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แมนซิตี้เปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธมาได้ด้วยสกอร์6-1 ผลประกอบการของซิตี้ในรอบเกมซิตี้พาเงินไปที่ 4 เกมพาลบไป 2 เกม ยกไป 1 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40%ส่วนฝั่งยังบอยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดยังบอยชนะไป 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ยังบอยนะครับบุกไปเอาชนะวินเตอร์ทูมาได้ด้วยสกอร์4-1 ผลประกอบการของยังบอยในรอบ 5 เกมยังบอยพานำเงินไปที่ 1 เกม ยกไป 1 เกมพาลบไป 3 เกม และความพร้อมของทั้ง 2 ทีมในวันนี้นะครับเจ้าบ้านแมนซิตี้วันนี้คาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับซึ่งในรับก็คาดว่าจะเป็นลูบินดีอาร์สจากคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางในวันนี้คาดว่าจะเป็นโรดี้จะเล่นคู่กับมาเตโอโควาซิชนะครับ3ในลูกนี้คาดว่าจะเป็นแจ็คกิลิตมาดุสนุนเยสแล้วก็เชลมิโดกูหน้าเป้าก็จะวางเออร์ลิงฮาแลนด์จะลงลาดตาข่ายในวันนี้ ส่วนฝั่งยังบอยคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-1-2 นะครับแนวรับก็จะมีโรลิสเบนิโตจะคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลาง 3 คนวันนี้ก็จะมีเออร์บิมาโคลีซันโดโรเปสแล้วก็ดูรันมาเลสนะครับเพย์เมเกอร์วันนี้ก็คาดว่าจะเป็นฟิลิปโอกินิสส่วนคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นเมซักอิเรียจะเล่นหน้าคู่กับจองปีแอร์เอนซาเม่นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ซิตี้ต่อที่ราคา 2 ลูกครึ่งนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าหลาย ๆสำนักราคาจะไหลไปที่ซิตี้ต่อที่ราคา 2 ลูกครึ่งถึง 3 ลูก ราคาหน้าตอนนี้นะครับราคาก็มาอยู่ที่ฝั่งซิตี้เจ้าบ้านต่อที่ราคา 2 ลูกครึ่งถึง 3 ลูก ถ้าเราไปต่อฝั่งซิตี้ราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.05 ถ้าเราไปลองฝั่งยังบอยราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.84 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมต้องยอมรับเลยว่าเป็น 2 ทีมที่เกรดต่างกันเหลือเกินนะซิตี้อุดมด้วยผู้เล่นที่ค่อนข้างจะเคี่ยวเอาเรื่องบวกกับซิตี้ชุดนี้ถือว่าเป็นซิตี้ที่กำลังลงตัวถึงแม้ว่าซิตี้จะขาดเควินเดอบรอยน์ไปก็ตาม แต่ถ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโรดี้คุมเลนกลางนะ เกมของซิตี้เนี่ยก็จะดูมีความดุดันแล้วก็มีมิติมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ บวกกับผู้เล่นอยู่หนึ่งรายนะครับที่โชว์ฟอร์มในนัดที่แล้วได้อย่างดีเยี่ยมเป็นการที่แมนซิตี้เอาชนะบอร์นมัธไปได้ 6-1 เนี่ยหนึ่งผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเป็นอย่างมากก็จะเป็นเชลมี่โดกู คาดว่าวันนี้โดกูก็จะได้สตาร์ทเป็นตัวจริง ซึ่งเกมที่แล้วเนี่ยเป็นโดกูนะครับยิงไปลูกเดียว แต่ว่าแอสซิสต์ไปถึง 4 ลูก ผลงานส่วนตัวของโดกูณชั่วโมงนี้ถือว่าค่อนข้างจะโหดเอาเรื่อง ชั้นคู่นี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากด้วยเกรดฟุตบอลของทั้ง 2 ทีมที่ต่างกันเหลือเกินนะ ถึงแม้ว่ายังบอยจะเป็นทีมระดับท็อปของลีกสวิตเซอร์แลนด์แต่เกมนี้ผมอ่านว่าฝั่งแมนซิตี้ดูเหนือกว่าเยอะ อย่าลืมครับ ถึงแม้ว่าโดกูจะอยู่ช่วงที่ฟอร์มดี แต่ซิตี้ยังมีอาวุธหนักอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ประจำการในแดนหน้าฉะนั้นวันนี้เกมรับของยังบอยเจองานหนักแน่นอน จากกำแพงที่ตั้งไว้เป็นซิตี้ต้องยิง 3 เม็ดถึงจะได้กินครึ่ง ผมมองว่าวันนี้ยืนพื้นเลยนะ 3 เม็ดซิตี้ในบ้านผมว่ามี และแน่นอนครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปลุ้นเม็ดที่ 4 ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 7 นะครับ ปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มในกลุ่ม F นะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างปีศาจแดงดำเอซีมิลานจากอิตาลีจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงจากฝรั่งเศสนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามซานซิโร่จะเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับเรามาดูผลงานในกลุ่มนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับมิลานตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 แข่งไปแล้ว 3 นัดยังไม่ชนะใครเสมอ 2 แพ้ไป 1 ยังยิงไม่ได้เสียไป 3 ประตูมีอยู่ 2 คะแนนนะครับส่วนฝั่งเปแอสเชรั้งอันดับที่ 1นำจ่าฝูงในตอนนี้นะครับแข่งไปแล้ว 3 นัดชนะ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 6 เสียไป 4 ประตูมีอยู่ 6 คะแนนสถิติเฮดด้วยครับผลงานที่เคยเจอกันนะคู่นี้เคยเจอกันอยู่ 2 ครั้งนะครับก็เป็นการผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไปทีมละ1ครั้งนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเอซีมิลานครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 3 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เอซีมิลานเปิดบ้านแพ้กับอูดิเซ่ไปด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของมิลานในรอบ 5 เกมมิลานพาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40%นะครับส่วนฝั่งเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในรอบ 5 เกมครับเปแอสเชถือว่าฟอร์มโหดเอาเรื่องเปแอสเชชนะมา 5 เกมรวด โดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เปแอสเชนะครับเปิดบ้านเอาชนะมองโปลิเย่ไปได้ด้วยสกอร์ 3-0 ผลประกอบการของเปแอสเชในรอบ 5 เกมเปแอสเชพาทำเงินไปที่ 10 เกมยกไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80%นะครับจะเห็นได้ชัดว่าทั้ง 2 ทีมฟอร์มก็เล่นณปัจจุบันตอนนี้สวนทางกันอย่างแรงเอซีมิลานครับที่ฟอร์มก่อนหน้านี้ถือว่าค่อนข้างจะดีเยี่ยมตอนนี้เอซีมิลานฟอร์มช็อตไปดื้อๆหลังจากที่ 4 เกมหลังสุดมิลานไม่เคยเอาชนะใครได้เลย ถ้าเรามาเจาะลึกนะครับเกมที่มิลานแพ้เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่ามีเกมที่แพ้กับยูเวนตุสนะแพ้กับเปแอสเชในเกมที่แล้วแล้วก็ไปเสมอกับนาโปลีมา 3 ทีมนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นทีมที่มิลานแพ้ก็ไม่แปลกนะครับแต่ว่าเป็นเกมล่าสุดมิลานเปิดบ้านแพ้คาลังให้กับอูดิเซ่ตรงนี้ถือว่าแปลกเนื่องจากมิลานเจอกับอูดิเซ่เนี่ยส่วนใหญ่มิลานจะชนะนะก็อย่างที่บอกครับมิลานช่วงหลังนี้ถือว่าผิดฟอร์มไปอย่างแรงเทียบกับฝั่งเปแอสเชที่ผลงานและฟอร์มการเล่นนิ่งกว่าเยอะชนะมา 5 เกมรวด แล้วก็เป็น 4 เกมหลังสุดเป็นเปแอสเชทำเงินได้ถึง 4 เกมด้วย แล้วก็เป็น 5 เกมหลังสุดนี้เนี่ยเปแอสเชสามารถทำเงินได้ถึง 4 เกมด้วย และความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเอซีมิลานนะครับคาดว่ามิลานจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีฟิยาโกโทมาริจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนวันนี้ก็จะมีเทียรี่ไรเดอร์ตอมาโซโปเมกาแล้วก็ยูนุสมูซานะครับโดยที่ 3 ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นลาเฟลเลอัลโอเรชิลูแล้วก็คิสเซนพูลิซิตส่วนฝั่งเปแอสเชความพร้อมในวันนี้เปแอสเชคาดว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแนวรับก็จะมีมิลานสกินเนียจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง 3 คนวันนี้ก็จะมีมาเนียลอูกาเต้ วเลนเซเล่เอเมรี่แล้วก็วิทินยานะครับโดยที่3ในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นอุสมันเดมเบเล่เลนเดลโคโลโมอานี่แล้วก็คิเรนเอ็มบัปเป้นะครับซึ่งในราคาคู่นี้แรกเริ่มเดิมทีดูเหมือนว่าจะเป็นราคาเสมอแล้วก็ราคาณตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นราคาที่เปเชต่อที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้ราคาไหลมาที่เปเชทีมเยือนต่อที่ราคาปปถ้าเราเป็นลองฝั่งเอซีมิลานราคาน้ำเจอที่ 1.93 ถ้าเราไปต่อฝั่งเปเชราคาน้ำเจอที่ 1.96 นะครับก็อย่างที่บอกครับคู่นี้ผลงานในกลุ่มนี้ก็แตกต่างกันอย่างชัดเจนเป็นเปเชนะผลงานค่อนข้างจะดูดีกว่าบวกกับภาพรวมของฟอร์มก็เทไปทางฝั่งเปเชด้วยฉันครับผมมองว่าเกมนี้ก็ความได้เปรียบนะเปเชน่าสนใจมากกว่าถึงแม้ว่ามิลานนะครับจะมีจุดได้เปรียบก็ตรงที่ได้เล่นในบ้านแต่ณชั่วโมงนี้มิลานฟอร์มย่ำแย่สุดความมั่นใจก็หดหายถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเปเชมีความมั่นใจกว่าเยอะบวกกับเกมรุกของเปเชก็กำลังลงตัวกำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มเลยเดียวก็สังเกตนะครับเกมรุกของเปเชใน5เกมหลังสุดยิงประตูใส่คู่แข่งได้ถึง3ลูกทุกไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะแรนไป 3-1 เอาชนะสตาร์บุกไป 3-0 เอาชนะเอซีมิลานไป 3-0 เอาชนะแบทไป 3-2 แล้วก็เกมสุดเอาชนะมงปเรียไป 3-0 เนี่ยถือว่าเกมรุกของเปเชน่ากลัวเป็นอย่างมากและเกมที่แล้วที่เจอกันนะก็เป็นเปเชเปิดบ้านเอาชนะมิลานด้วยเกมนี้ผมอ่านว่าฝั่งเปเชจะมาย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งฉะนั้นจากภาพรวมเนี่ยทุกสถิติมันเทไปทางฝั่งเปเชหมดเลยผมมองว่าเกมนี้ก็น่าจะพลิกล็อกยากด้วยเนื่องจากมิลานชั่วโมงนี้กำลังย่ำแย่จากกำแพงที่ตั้งไว้วันนี้เป็นเปเชต่อที่ราคาปอเกมนี้ผมอ่านว่าทีมเยือนอย่างเปเชจะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 7 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง 7 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง 7 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับชัคตาร์โดเนตกับบาร์เซโลนาคู่นี้เรทเปิดมาเป็นบาร์เซโลนาต่อที่ราคาลูกครึ่งครบ2คู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ชัคตาคู่ที่2ครับดอร์ทมุนด์กับนิวคาสเซิลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลคู่ที่3ปอโต้กับโรยัลแอนต์เวิร์ปคู่นี้เรทเปิดมาเป็นปอโต้เจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ปอโต้คู่ที่4ครับลาซิโอกับเฟเยนูร์ดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เฟเยนูร์ดทีมเยือนคู่ที่5แอตฯ มาดริดกับเซลติกคู่นี้เรทเปิดมาเป็นแอตฯ มาดริดต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แอตฯ มาดริดคู่ที่6แมนซิตี้กับยังบอยคู่นี้เรทเปิดมาเป็นแมนซิตี้ต่อที่ราคา2ลูกครึ่งถึง3ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แมนซิตี้และคู่ที่7นะฮะเอซีมิลานกับปารีสแซงต์แชร์แมงคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนปารีสต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ปารีสกับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับ อีกหนึ่งช่องทางที่ไลน์นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้นะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่าน ถ้าหากว่าชอบก็จัดไป ถ้าหากว่าขัดใจก็กดส่วนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ